กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ของงวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะ20 หลุดนะ ถ้าใครรูด0ก็เข้า20นะคะ ใครรูด2ก็เข้า20เนาะ นะคะ ถ้าใครรูด3ก็ได้เฮนะคะ53นะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะนอยพิเศษนะคะ44หลุดนะคะ นึกว่าจะได้34เนาะพี่น้อง94ก็หลุดนะคะ ปกติ83มานะคะ13ก็เข้านะคะ ก็ได้เฮกัน หน่อยเฉพาะกิจเข้าโบเข้าล่างหลุดบนนะคะ พิเศษหลุดบนล่างนะคะ ปกติได้เฮบนล่างนะคะสำหรับพี่วีของเรานะคะ หลุดบนล่างนะคะ แต่ว่า สายด่วนของเรานะคะ ก็ได้เฮนะคะ สำหรับใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยู่นี่นะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ ใบน้อยนะคะแอดมินก็ลืมสรุปให้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ นะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้เด่นไปที่7นะคะแอดมินชอบ7นะคะ เด่น7นะคะ รอง2นะคะ เดี๋ยวเรามารูด7กันนะคะ ก็จะเป็น70นะคะ71 72 73 74 75 76 77นะคะ78แล้วก็79นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 70 76 73 79 นะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ 74 นี่ไม่มานานแล้วนะทุกคน 7447 นะคะ ไม่มานานแล้วนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่นะคะ จะให้ดูใบน้อยนะคะเนาะ เผื่อใครสนใจใบน้อยนะคะ ใบน้อยก็ได้เฮนะคะ ของเมื่อวานนะวันที่ 4 นะคะ นี่นะคะของวันที่ 5 นะคะ ใบน้อยจับได้นะคะ จับไขว้ได้จับตัวหลังได้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาน้องสาวโซ่ลงแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า